ก่อนจะเข้าป่าสาวอังคารพาเก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อนจ้า โอ้ย มาเบิ่งลูกแบล็คเบอร์รี่ค่ะ นกเจาะไปกินไปเกือบหมดแล้วค่ะ สาวอังคารบ่ได้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นกเอาไปกินค่ะ อันนี้ก็ยังแดงๆ อยู่ แดงๆ ก็เก็บค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งเครือนี่ค่ะ มาเบิ่งยอดนี่ นี่ค่ะ ยอดนี่เยอะอยู่ค่ะ อุ้ย พี่ค่ะ ยอดนี่ก็ดำๆ อยู่ค่ะ สุกค่ะ ก่อนสิไปขุดมันเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปขุดมันป่ามันนก สาวอังคารพาเก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อนจ้ะ อันนี้เอาไว้ซะ นี่ค่ะ ลูกนี่ โอ้โห ยังใหญ่เลยค่ะ คุณนะ พี่ค่ะ นี่ เต็มมือแล้วค่ะ มือสาวอังคารเต็มกำมือแล้วค่ะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว โอ้ ร่วง ร่วงไปใส่เนาะปะนี้ ร่วง ร่วง ร่วงหลุดออกจากมือค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ที่สาวอังคารได้มาเลาะป่าค่ะ ก็เลาะป่าก็มาเลาะเบิ่งมันนกคือเก่าหั่นล่ะค่ะ มันนกมันเทียนเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะมีบ่เนาะค่ะ มื้อนี้สาวอังคารก็เพิ่งมาสายๆ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ มาช่วงบ่ายแล้วค่ะ ก็มาเวลาเก่าเนาะค่ะ บ่ายๆ ค่ะ ค่ะ ก็ไปลุ้นไปติดตามกับสาวอังคารเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารจะขุดมันนกได้หน่อยได้หลายส่ำใดค่ะ ได้หลายปานใดเนาะ มื้อนี้ค่ะ มา สาวอังคารก็มาผู้เดียวค่ะ อาทิตย์บ่ได้มาค่ะ อาทิตย์เพิ่นหดน้ำ หดน้ำมันที่สาวอังคารปลูกไว้ค่ะ มันนานะคะ อาทิตย์ลาวหดอยู่ค่ะ ตอนนี้สาวอังคารก็เลยมาเลาะเบิ่งมันค่ะ ก็เลยมาเลาะเบิ่งป่าเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปติดตามกับสาวอังคารเนาะค่ะ ว่าสาวอังคารจะหมานส่ำใดค่ะ จะมีความหมานปานใดเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปติดตามกันเลยจ้า บักเมา บักเมาค่ะ ได้บักเมากินอีกแล้วค่ะมื้อนี้ จะหน่อยสุกๆ ตัวน่ะ ดำเบิดแล้วค่ะ สุกละ สุกละ มา นี่ค่ะ เดี๋ยว กินบักเมาโชว์อีกแล้วค่ะ หวานค่ะ เพราะว่าเพิ่นสุกแล้วค่ะ แล้วสุกเพิ่นจะหวานเนาะ ไปค่ะ ไปลุ้นการขุดมันนกกับสาวอังคารค่ะ พ้อเครือแรกแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใบเพิ่นค่ะ ลักษณะใบเนาะ เพิ่นแก่เพิ่นเหลืองแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะ เครือเพิ่นท้าวลงมานี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ อยู่หม่องนี้ค่ะ ใต้เงาไม้นี่บ่รู้ว่าสิมีหัวบ่เนาะค่ะ นะคะ ไปขุดกับสาวอังคารค่ะ เจอฮากใหม่ เจอหัวแล้วค่ะ เจอหัวแล้ว เครือใหม่ค่ะ หัวบ่ใหญ่ปานใดค่ะ เครือเพิ่นหัวบ่ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ หัวน้อยค่ะ เครือเพิ่นใหม่อยู่เนาะค่ะ พ้อใบสมงก็เก็บสมงไปพร้อมเนาะค่ะ เอาไว้จะใส่ต้มใส่แกง อ๋อค่ะ เงานี่ค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง ปืด เป็นจั่งซี้ค่ะ งามเนาะค่ะ อยู่ในจอมปลวกพอดีค่ะ ในดินปลวกค่ะ แต่เพิ่นเป็นดินนี้นะคะ ขุดลงไปบ่ได้ดอกค่ะนี่ เพิ่นไปทางใดบุค่ะ หันไว้นะคะ เบิ่งมันหัวนี่ค่ะ เพิ่นไปจั่งใดนี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ นี่ เพิ่นไปจั่งซี้แล้วงอไปหั่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นคาฮากไม้ค่ะนี่ เพิ่นคารากไม้ เพิ่นไปบ่ได้ค่ะ คาฮากไม้แล้วเพิ่นสิงอไปทางใดเนาะ ขุดนะ สาวอังคารสิขุดอ้อมพี้บ่หือเนาะค่ะ ลองขุดอ้อมเบิ่งเนาะ เบิ่งดูเถอะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สาวอังคารจกจนสุดแขนค่ะ ก็ยังบ่ถึงอยู่ สาวอังคารขุดจนสุดเพียค่ะ จนจะสุดแขนแล้วค่ะ ยังบ่สุดอยู่ค่ะ หัวมันจ้ะ อย่างลึกเลยค่ะ มันอยู่ลึกคักเลยค่ะ หัวมันลงไปลึก มันขุดลึกกว้างก็บ่ได้ค่ะ เครือรากไม้เยอะแฮงค่ะ ขุดกว้างก็บ่ได้ค่ะ ฮากไม้หลายคักจ้ะ มีหัวไปหั่นอีก สาวอังคารสิดึงขึ้น หัวมันขึ้นมาแล้วจ้ะ มาแล้วค่ะ สุดแล้วค่ะ โอ้ หัวอย่างยาวเลยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาสองหัวค่ะ อย่างยาวเลย หนึ่งเครือมีสองหัวค่ะ ขุดกว่าจะ ความลึกกว่าจะถึงค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหัวใหม่อยู่มั้งค่ะนี่ บ่น่าจะเป็นหัวเก่าดอกค่ะ เพราะว่าขาวอยู่ไหมคะ ความลึกค่ะ ความลึกของหลุมจ้ะ คุณนะคะ ลึกเข้าไปลงไปลึกๆ เลยค่ะ อย่างลึกมากเลย ถมค่ะที่นี่ หักขวนเพิ่นออกค่ะ สาวอังคารก็สิถมไว้คือเก่าเนาะ ไว้เพิ่นกะ ปีหน้ากะจะได้มาขุดต่ออีกเนาะค่ะ ดินแข็งค่ะ ก็เลยเอาออกยากแน่ อันนี้บ่ยาวปานใดค่ะ เพราะว่าเครือเพิ่นบ่ยาวค่ะ เครือเพิ่นน้อยเนาะ อันนี้เครือนิดเดียวเองค่ะ แต่ก็ยังมีหัวอยู่ค่ะ ได้อีกหนึ่งหัวแล้วจ้า ดึงขึ้นมาเลยจ้า นี่ค่ะ สุดบ่น้อ อ๋อ หักค่ะ โอ้ย อุตส่าห์ว่าดึงค่อยๆ เด้อค่ะ สาวอังคารก็ได้ หักเฉยเลยค่ะ หักสองท่อนพุ้นค่ะ โอ้ยเนาะ สาวอังคารก็อุตส่าห์ว่าดึงค่อยแล้วเด้อค่ะ เพิ่นยังหักอยู่ค่ะ ยาวเติบอยู่ค่ะ ได้เวลาสรุปผลงานของสาวอังคารแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ ก็เป็นมันนกที่สาวอังคารได้มื้อนี้เนาะค่ะ ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ค่ะ ได้เคิ่งกะต่าอยู่เนาะค่ะ ค่ะ สาวอังคารก็มาผู้เดียวค่ะมื้อนี้ค่ะ อ้ายทิดเพิ่นหดน้ำมันนาค่ะ เพราะว่าแห้งคักหลายค่ะ ฝนบ่ตกเลยค่ะ ตั้งแต่ปลูกมาค่ะ ก่อนหน้าที่จะปลูกก็ฝนบ่ตกโดนแล้วค่ะ เป็นเดือน 2 เดือนแล้วค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวอังคารค่ะ ค่ะ ก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารจะเฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องกันได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ